ตั้งแต่โบราณโบราณพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกว่าเอาน้ำเนี่ยมาตากไว้อาบแสงจันทร์และจึงให้อาบน้ำตอนเที่ยงคืนล้างทุกข์ล้างโศกหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งเป็นการเสริมเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมให้ตัวเอง
ปักหมุดสายมูวาระในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับประเพณีของไทยลอยกระทงครับ
ในวันลอยกระทงเนี่ยนะอาสมฤาษีเณรจะมีพิธีอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญหรือถ้าโบราณเรียกอาบน้ำมนต์ฝนจันทร์เนี่ยเราจะได้สืบสานประเพณีตั้งแต่โบราณโบราณพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกว่าเอาน้ำเนี่ยมาตากไว้อาบแสงจันทร์และจึงให้อาบน้ำตอนเที่ยงคืนหากแม้ว่าญาติโยมเนี่ยมีโอกาสได้มาอาบล้างทุกข์ล้างโศกหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งเป็นการเสริมเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมให้ตัวเองนะเพราะว่าน้ำที่เราจะทำเนี่ยเป็นน้ำมนต์ที่แบบอาบจากแสงจันทร์เพ็ญวันนั้นเนี่ยพระจันทร์เนี่ยได้เปล่งแสงมากที่สุดคนโบราณเขาจึงถือว่าน้ำมนต์จันทร์เพ็ญเนี่ยเป็นน้ำมนต์แห่งแสงจันทราพระจันทร์เนี่ยเราจะมองไปก็มีความสวยสดงดงามมีแสงที่แบบว่าแรงกล้าดังนั้นเนี่ยเราจะมารับบารมีตรงนี้แหละวันลอยกระทงเนี่ยเราจะเริ่มทำพิธีตั้งแต่หกโมงทำพิธีเสกจนไปถึงเที่ยงคืนพิธีกรรมอาสมฤาษีเณรส่วนมากนะจะทำตามรูปแบบโบราณทำตามโบราณคือทำทีละขั้นตอนค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ถ้าดูจากภาพของปีที่แล้วนะมีผู้ที่มาเข้าร่วมครอบพลักษ์
วันลอยกระทงเนี่ยฤกษ์ที่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือการลงพระลักษณ์หน้าทองถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดเป็นฤกษ์ที่งดงามที่สุดแล้วคนโบราณเนี่ยเขาจะเสกของหรือว่าเขาจะเสกวัตถุมงคลเป็นมหาเสน่ห์เนี่ยเขาจะเสกในวันเพ็ญเดือนสิบสองประเพณีคนไทยเราเนี่ยการลอยกระทงคือการขอขมาแม่พระคงคาขอขมาเสร็จในวันนั้นเราก็ให้แม่พระคงคาเนี่ยอวยพรคือเราทำน้ำมนต์เนี่ยด้วยแม่พระคงคาพอหลังเที่ยงคืนก็เริ่มอาบพระโยมแล้วเอาแม่พระคงคาเนี่ยลาดรถไปปรับดวงเปลี่ยนดวงแรงจิตตั้งอธิษฐานสิ่งใดจะได้สำเร็จในสิ่งนั้นวันลอยกระทงนี่ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยจุดพงจุดพลุให้มันเปิดฤกษ์เอาชัยเปิดสิ่งดีๆความเป็นมงคลเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างให้ชีวิตของเราญาติโยมที่มาเนี่ยไม่ต้องเตรียมกระทงมาพานครูคือกระทงพานครูคือน้ำพุทธมนต์ที่อยู่ในกระป๋องนี่แหละ
เคลียร์คิวเลยพี่น้องสายมูสถานีความเชื่อนะครับมาร่วมอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ
หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งดังนั้นเนี่ยของที่มันมีปีละครั้งเนี่ยมันไม่สามารถทำเสริมได้เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีฤกษ์ผานาทีการวาระเวลาฉันเชื่อว่าญาติโยมที่ได้ชมอยู่เนี่ยนะคือถ้าหากแม้ว่ามีบุญสัมพันธ์กันโยมจะได้มารับความเป็นมงคลที่อาสมฤาษีเณร
สายมูตัวจริงต้องไม่พลาดนะฮะลอยกระทงอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณครับ